Grace Apinpitcha ค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้หนูจะมาซื้อรองเท้าใหม่เพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะเขามีกฎว่าให้ใส่รองเท้าสีดำแล้วไม่ใช่
ไหน
sport shoe ด้วย
แล้วนี่นี่ไม่ใช่สีดำ
นี่รองเท้านักเรียนเหรอ
ไม่ใช
ทำไม่รองเท้านักเรียนโรงเรียนนี้เป็นแบบเนี้ย
คือปกติใส่ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
ใส่อะไรก็ได้แต่ปีนี้ยังไงคุณครูว่าไง
สีสแลนแจนอะไรอย่างงี้
ให้ใส่สีดำแล้วไม่ใช่ sport shoe ด้วยค่ะ
นั่นก็ไปซื้อรองเท้านักเรียนธรรมดานั่นแหละ
เราต้องใส่อะไรคะ
แบบที่นักเรียนประถม
หนูไม่อยากใส่รองเท้า
เอาแล้วมันต้องใส่อะไรใส่ยังไง
ใส่รองเท้ารองเท้าที่แบบ เรียกว่าทรงอะไรนะแบบที่แบบ
คัชชู
เหมือนเป็น flat shoe รองเท้าส้นแบน
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นั่นเด็อย่างงี้ก็ได้
ไม่ปกติป๊าป๊ารับรู้มาเนี่ยรองเท้ามันต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออรองเท้านักเรียนมันต้องอย่างนี้
เออ
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้นะ หมายถึงว่าเกตบอกเองว่าไม่ได้
จริงๆอย่างเงี้ยถ้าโรงเรียนเขาได้แต่ไม่มีใครเขาใส่เลยที่อินเตอร์
เอาจริงๆได้ ไม่เคยใส่
ใช่
แปลกไหมฮะ
นั่นแหละค่ะ
นักเรียนอินเตอร์ครับ
มันจะต้องเวอร์ <laughs> คือถ้าเราใส่ไปแบบนี้แปลว่าอะไร เราจะน้อยหน้าคนอื่นเงี้ยเหรอ
ก็ไม่น้อยหน้าแต่มันตกลง
แต่มันไม่สวยค่ะ
ใช่ไม่สวยแล้วถ้าเกิดใส่รองเท้าไอ้ทรงแบบ
อ่างั้นเดี๋ยว เรา
อ่ะตอนนี้ครูก็เริ่มเข้มงวดขึ้นอีกนิดนึงนะห้ามใส่แบบ
ทรงแบบเนี้ย
sport shoe อ่ะวันนี้น้องเกรซจะมา
sport shoe ยังใส่ได้แต่ใส่เฉพาะวันพละ และต้องเป็นสีดำแบบนี้
ใช่
ซึ่งอันนี้ถูกกฎแล้วสำหรับวันที่แต่งชุดพละแบบนี้ แต่ถ้าวันแต่งชุดนักเรียนยังต้องเป็นรองเท้าคล้ายๆคัชชูส้นแบน
อ่ะ อ่ะไปไปดูด้วยครับ
ไปเข้าไปดูในบาจานี่แหละ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะคะมา
บาจา
มาม้าขามันไม่ใช่บาทาเหรอ
บาทา
อ่านยังไงก็บาทาค่ะ
<laughs>
บาทาตรง
มาเข้าไปกันเลยค่ะ
บาจาตรงไหน
คือตอนนี้เข้ามานะคะรองเท้ามันเยอะมากแล้วเราไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนมาค่ะช่วยหาหน่อยได้ไหมคะว่ามันตรงไหน
ไม่รู้ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่ได้อีก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้อีก
ต้องเป็นแบบไหนอะลูก
นี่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 อย่างนี้ได้ไหม ต้องห้ามมีโบ แล้วต้องรัด
เหรอ
มีโบได้
ส้น ฮะ ได้เหรอ
ได้แต่ว่าไม่ไม่อลัง
ฮะ
มีโบได้แต่ไม่อลังเวอร์
แล้วหัวแหลมได้ไหม หรือต้องหัวมน หัวแหลมได้ไหม หรือต้องหัวมน
เนี่ยอันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้ เนี่ยเหรอ
นี่ป้าว่านี้ดีกว่า นี่
ป๊า
นี
ป๊า
ป๊า
่
ป๊าจะไปเดิน
ซินเดอเรลล่า
บ้า
จะไปเดินงานราตรีที่ไหน
ซินเดอเรลล่าสวยนะ ลองดูไหม
ถ้าใส่ไปงานนี้จะตกเลยนะ
นี่เกดบอกว่าอันนี้ได้
นี่ได้ได้ได้แล้ว
เออ มันดูนิ่มด้วยนะ
เออมันนิ่มมากมันไม่นิ่มมากแต่ว่ามันมันนิ่ม
แล้วมันจะมีไซส์เกดเหรอ อันนี้ อันนี้ได้ไหมเนี่ย นี่เวอร์ไปเนาะหัวแหลม เอาไปบอกพี่เขาซิมีไหม ไซส์หนูอ่ะ
สามหกเออสาม
คู่เท่าไหร่ดูก่อนราคา
คู่ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ ดีไม่แพง ไปไปถามพี่เขาสิ มีไซส์หนูไหมคะ
พี่เขาไปเช็คให้อยู่
ไม่หนูต้องไปให้พี่เขาวัดก่อนสิ อยู่ดีไปถามพี่เขาไม่รู้ไซส์อ่ะ
หนูบอกว่าสามหกหรือสามเจ็ด
สามเจ็ดใหญ่ไปมั้ง
สามหกไงหนูบอกพี่เขาว่าสาม
เด็กพวกนี้นะ โตไม่ทันยุคที่ป๊าป๊าตอนซื้อรองเท้านักเรียนตอนเปิดเทอมโอ้โหสนุกมาก
ทำไมอ่ะ
สนุกมาก มันจะมีแถมของเล่นนะฮะ
ไม่แถมของเล่น
เยอะแยะ บางทีก็เป็นไอไอตัวเด้งดึงเด้งไอสปริงอะเด้งไปเด้งมาบางทีก็มีไอเสียบ
อ่าสปริงเด้งดึง ลงบันไดได้
เสียบไอถังตัวเท่าหนักเด้งปึ้งโอ้โห
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวนี้อาจจะมีก็ได้นะ
ไม่ได้ดูรองเท้าเลยค่ะดูของแถมอย่างเดียว
ดูแต่ของเล่น
นี่ไม่มีนะคะ ไม่มีไซส์หนู
ไม่มีไซส์หนู
มีไซส์สามแปด
แล้วหนูใส่ไม่ได้เหรอ
เหรอ ไม่ได้สามแปดไซส์หมาม้า
อืมเอ้ามันก็ใกล้เคียงแล้ว
ใหญ่ไป จะลองก่อนไปแล้วมาม้าว่าใหญ่ไปเนี่ย
แต่ก็ต้องลอง มีไซส์อะไรอ่ะ ถ้าเกิดอันนี้สามเก้าหรือสามแปดมันจะขนาด
สรุปว่าร้านบาจาไม่มีไซส์ค่ะ
ไม่ได้นะคะไม่มีไซส์
เดี๋ยวเราไปดูร้านฟุตอินข้างหน้าห้างอีกที
อืมอย่างนี้ไม่ดีเหรอสวยกว่านี่เห็นไหมดู
มันผู้ใหญ่เนี่ยมันมีส้น
ฮะ เหรอของเด็กๆก็เป็นไงเนาะอืม
ยากอ่ะ คือเกสหายากเพราะอะไรรู้ปะเท้ามันแบบครึ่งเด็กครึ่งผู้ใหญ่อ่ะครึ่งเหมือนครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
อืม อ๋อ <laughs> อึ่งอ่างหรือเปล่าเนี่ยครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำ
มาตรงนี้เต็มเลย
โอ้นี่เซลล์อ่ะสองเก้าเก้าเองอืม
ผ้าแบบนี้มันไม่ค่อยดี
พังง่ายอ่ะ
แต่สิ่งที่ราคาทำไมพังงานไม่ง่าย
นะ พังง่ายอ่ะ
ชอบแบบไหนละเกส
ก็แบบอันนั้นอะ
ดูต้นดูฝั่งนี้ก่อน
ยังไง
เวียนหัว
เวียนหัว
รองเท้าสลิปเปอร์
รองเท้าเยอะจริงๆ
รองเท้าสลิปเปอร์
slipper อุ้ยมีตาด้วยอ่ะหืมใส่แว่นด้วยอันนี้สายตาไม่ดีสายตาสั้นต้องใส่แว่น
ไม่หุ้มอีกอันนี้ดันเว้าอีก
ไม่ได้อีก
ถ้าประมาณเนี้ย
แฟชั่นไปอุ้ยนี่ก็โคตรแฟชั่นสำหรับโรงเรียนไอไปโรงเรียนแล้ว
ประมาณนี้
อืมยังไงเนี่ยใช้สามเจ็ดนะฮะแน่นเหรอคะ
แอบแน่
โอ้ยตีนโต
เนี่ยแบบไม่เหลือที่เรียนมาแล้ว
เออ มามารู้เปล่าว่าเกสเกสกับมามารู้เปล่าเวลาเขาโชว์ทำไมเขาต้องโชว์ข้างเดียว
เดี๋ยวกลัวคนขโมย
ทำไมรู้ป่ะ ฮะ
กลัวคนขโมย
เออจริงใช่ใช่เพราะว่า
จริงๆมันไม่ใช่ข้างเดียวนะอันนี้อยู่มุมนี้อีกข้างอยู่อีกมุมหนึ่งเขาเก็บสองเมื่อกี้ให้เขาไปหา
โอ้ แสดงว่าถ้าเราจะขโมยเราต้องขโมยสองคู่อย่างนี้สองข้างไม่ก็วางคนละไซส์กันอีกแหละเออเขาก็ไม่นี่
ไม่ไซส์เดียวกันเมื่อกี้สามเจ็ดเหมือนกัน
อ๋อเหรออ๋อ ไม่มีอีก โอ้ งานเข้าแล้ว นี่ อีกคู่แล้วค่ะ นี่ โอ้ อันนี้
อันนี้ก็พอดีนะ
อันนี้แฟชั่นมากเลยนะคะ เออ
เกสไปพี่ขาของข้างซ้ายของคู่เดิมจะยืดอีกนะ
เออ อันเนี้ย อันเนี้ยมันไง
มันพอดีเป๊ะๆมากๆ
มันพอดีไหม
ต้องใส่ถุงเท้าไปโรงเรียนปะ
ฮะ
ต้องใส่ถุงเท้าไปโรงเรียนปะต้องใส่ถุงเท้าด้วย
ต้องใส่ด้วย เออ มันตลกเหมือนกันนะ
มันพับตรงนี้แหละ
ฮะ แต่ลูกคู่นี้ก็สวยนะ
ลองไม่ใส่ ลองไม่ใส่รองเท้า
ไม่อันนี้ไปรองเท้านักเรียนเขาเขาต้องใส่ถุงเท้า
พอดี <laughs> เดินดูก่อน เดินดูก่อน ว่าถ้ามันยากมากอ่ะ ซื้อรองเท้านักเรียนใส่เหรอ ฮะ ชาวบ้านประชาชนก็
เมื่อกี้เมื่อกี้ร้านที่สองนะแบบถูกใจไซส์พอดีแต่กลัวจะใส่ได้แป๊บเดียวแล้วครับไป
บอกว่าใส่นั่นอ่ะมันจะตกรุ่นไปเลย
ใช่ไหม
ร้านต่อไป อุดมเอกค่ะ
อุดมเอก
ร้านที่สามก็ยังไม่ได
ร้านที่สามก็ยังอกหัก
้
ร้านที่สามก็ยังอกหัก
ต่อไปร้านฟูดอินค่ะ
นี่ <laughs>
ฟูดอิน
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเท้าเคสยังไม่นิ่งอะมาม่าไม่อยากลงทุนซื้อแพงๆให้เพราะว่าใส่แบบสามเดือนสี่เดือนเปลี่ยนไซส์อีกแล้วไง
แล้วเท้าที่ไหนมันจะนิ่งมันต้องเดินตลอดสิ
ไม่ใช่
เออ เท้าที่ไหนมันจะนิ่งๆ
หมายถึงว่ามันจะไม่โตขึ้นแล้วป๊าป๊านี่ได้ไหมทำอะไรทำอะไรเนี่ยเออทรงแบบประมาณอย่างเงี้ยได้อยู่
นี่มีสีดำด้วย
สีกรมไม่ใช่สีดำ
ทำไมรองเท้าหนูขาเย็นเย็นขนาดนี้หรือว่าจะเอาข้างบน
ได้มาลองสองคู่ถูกใจไหมนี่ใส่แล้วมันอ้วนตันๆไม่สวยเลย
แต่อันเนี้ยก็ได้แต่ว่ามันแฟชั่นไปปะ
ไม่รู้สิคุณครูเขาว่าไงอ่ะไม่อันนี้มันย่นเพราะว่ามันจะยืดได้ไงเราซื้อเผื่อไซส์ได้
เดี๋ยวเราลองไปดูแทน
ได้ยัง ไม่ได้ วันนี้ วันนี้จะแย่แล้ว เอาไปเดินในห้างบ้าง ไปเดินในห้าง สงสารคุณแม่บ้าง คุณแม่เดินเยอะ
ไม่
แม่เดินเยอะคุณแม่เหนื่อย
อ่า ไปไปไป ขึ้นไป ขึ้นไป อืม เราก็ยังคงตามหา ลงตามหารองเท้าเด็กน้อย ถ้าไม่ได้ก็ใส่รองเท้านักเรียนนั่นแหละ ไม่สวยอีกเหรอ
ไม่เอาไม่เอารองเท้านักเรียน
นี้ของสเก็ตชูค่ะ สเก็ตชู เอ้ย ไม่ใช่ สเก็ตเชอร์ แบบคัชชู
ถอดผิดข้าง
เนี่ยอย่างเงี้ยนิ่มนะ จะบอกให้ memory foam เนี่ย
นิ่มแต่มันไม่
เหมือนอันเก่าของเกสไง
ก็เหมือนสีเทาอ่ะ
เออ ลองใส่ดูก่อนเร็ว ไม่สวยเหรอ
เอาอันลูกไม้หรือเอา
เออ อืม อ่ะ อ่าอ่าลองใส่ดิใส่แล้วจะลืมไอ้พวกแข็งๆไปเลย เออก็ได้อยู่เนี่ยดูดิ เนี่ยได้ เอาไซส์ที่พอดีมาลองดีกว่า ดีกว่าใส่แข็งๆเปล่า ฮะ ไม่อ่ะ ไม่ชอบอันนี้ Skechers ไม่เอาเอาคอกแคกแทนค่ะนี่ คอกแคกอ่ะลองดู ยังไงชอบไหม ก็เปลี่ยนไซส์สิเปลี่ยนไซส์ดิก็สวยดีนะ ฮะ ไหนมาเบอร์หนึ่ง อันนี้คู่ละพันกว่าพันห้าแพงทีเดียว อืมแพงทีเดียว อะไรอะไร
ตรงนี้ต้อง
อ่าตรงนี้ต้องได้อ่ะไปเดิน แผนกในห้างแล้วโอ้โห มันก็เยอะนะเนี่ยแต่มันเป็นของเด็กอะแผนกเนี้ย อืมป้าว่าไม่ได้หรอก เล็กเล็กไปเปล่า หือ เล็กไหมไม่เอาไซส์ได้นี่เล็กก็เอาไซส์ได้ เนี่ยสามหกอ่ะไม่ได้อีก
ไม่ได้จะกลับไปร้านที่สอง
อ่าไปดูที่จะจบได้ไหมกลับมาร้านเดิม กลับมาร้านเดิม วันนี้เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละจะได้ไหมมาได้คู่เดิมอันนี้ อันนี้ไซส์เท่าไหร่
อันนี้ใช้
แต่แต่พอดีเลยเนาะ
มันพอดีมากเลยอ่ะ
พอดีป่ะ ดีมากเอาอันนี้แหละ ฮะ
ขอตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
โอ้ โอ้จะต้องค้างคืนที่เดอะมอลล์ป่ะเนี่ย ฮะ
เออ
ลองใส่ใส่อันที่สวยกว่าสองข้างดูดิมันโอเคยัง ฮะเท่าพี่ก็บอกว่าเท่ารองเท้าผู้ใหญ่แล้วค่ะ เออนี่จะเป็นเด็กตีนใหญ่ขนาดนี้ เด็กตีนใหญ่ใช่ไหมเออตัวเร็วตัวเร็ว
ลองดู
อ่า
เออ
โอ้
ทำไมไม่หาไซส์ยาก
ไม่เอาหรอกแอะเกสเอาแบบแบบ basic basic นั่นแหละเออเรียบร้อยหน่อย ก็ดีออกไม่เห็นจะเป็นไรเลย ฮะ ปัญหาคืออะไรอีก มามาว่าโอเคยัง เออสวยแล้วเนี่ยเออ ใส่ได้ปีหนึ่งก็ยังดีอะ ถามว่าเอออย่างเงี้ยเปลี่ยนไม่เสียดาย เออ เอาใส่กลับบ้านไปเลยอะ เอาคู่เก่าใส่ถุง สามเก้าเก้าอ่ะลดหน่อยได้ไหม <laughs> มีหน้าไปต่อเขาอีกแอด <laughs> อ่ะ สินค้าในร้านอย่างนี้มันต่อไปได้เหรอต่อได้ไหม ได้ ต่อได้แต่เขาไม่ลดเนี่ย <laughs> ทำไมอ่ะ
ปวดท้อง
เฮ้ยผมให้แอนแพ้ท้องกันดูนะ
ปวดท้องจุกตรงเนี้ย เป็นไร ตรงข้างบนอะท้องข้างบน
ลูกๆเป็นไรเหรอฮะ
ไม่เกี่ยวกับลูกปวดท้องจุกไม่รู้เป็นไรเดิน
กินเยอะเกินไปเหรอฮะ อะไรฮะ
ไม่รู้ไม่รู้เป็นไรอยู่ดีก็
งองแงใช่ไหมฮะ งี่เง่าไหมไงเอาไปเถอะเท่านี้แหละ เออ เอาเอาคู่นี้คู่นี้ฮะ สามร้อยเก้าเก้า สามร้อยเก้าสิบแล้วกัน เอางี้งี้ขาดตัวเลยนะสี่ร้อยสิบ เอางงนี่จะเอาเยอะขึ้นเขาบอกไม่ได้เว้ยเออ อ๋ออ๋อต้องเอาเป๊ะๆเหรอเอางี้คำสุดท้ายเลยนะ ห้าร้อย <laughs> ต่อยังไงของเธอเอาลดไปสิบบาทเร็วไม่เอากล่องแล้ว เขาเดินไปเดินเลยไม่ไม่คุยกับเราเลย
เขาบอก
<laughs> ต่อยังไงไม่รู้ต่อขึ้นแล้วก็งงไปหมด <laughs>
ลูกค้าคนนี้ไม่เอาค่ะ
เรื่องเยอะจริงๆมาสองรอบสามรอบ
โอ้กว่าจะได้พามาม่าเดินล่อนทั่วห้างปวดท้องเลยเนี่ย ฮะ
เออเนี่ยป๊าป๊าก็ปวดท้องไปหมดเลยอ่ะ
ป๊าปวดขี้ใช่ไหม
ใช่
มาม่ารู้ โอเคได้เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเกิดใคร ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย